ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบัญชาเอี่ยมชัยปากท้องสี่ภาคนะฮะ ครับวันนี้มีเรื่องของกรมชลประทานอ่าเขามีการแจ้งให้ประชาชนอยู่ที่ ใต้เขื่อนของเจ้าพระยานะฮะแล้วก็วันนี้จะมีการระบายน้ำเพิ่มนะฮะท่านผู้ชมครับ จะมีการระบายน้ำเพิ่มมาประมาณ สองพัน สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะใน ท้ายเขื่อนนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะเนื่องจากว่า ปริมาณน้ำเนี่ยหัวเขื่อนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีการระบายน้ำลงมาเพื่อให้หัวเขื่อนเนี่ยน้ำได้ลดลงบ้างนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วขณะที่ในจังหวัดภาคเหนือก็คือแถวสุโขทัยนั้นก็มีน้ำเนี่ย สูงและท่วม ในหลายพื้นที่นะฮะในเขตตัวเมืองจังหวัดสุโขทัยนะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ทางปากท้องสี่ภาคก็ เล่าข่าววันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นที่อยู่จังหวัดสุโขทัย ปลอดภัยกับเกี่ยวกับเรื่อง น้ำท่วมด้วยนะฮะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับ อืมแล้ววันนี้ฮะท่านผู้ชมครับก็มีเรื่องราว เกี่ยวกับเรื่องของชลประทานนะฮะที่มีการแจ้งเตือนการระบายน้ำของเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ฮะ ก็มีอยู่ อืม วันนี้เพิ่งประกาศมาช่วงเย็นเองนะฮะท่านผู้ชมครับที่บอกมาว่าจะมีการระบายน้ำเพิ่มตรงนี้ขึ้นมานะฮะใน วันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะวันนี้ผมก็ไปในพื้นที่ของท่าดินแดงมานะฮะบอกว่า พื้นที่ท่าดินแดงนะก็มี การนำสิ่งของนะไปแจกในพื้นที่ของตำบลท่าดินแดงนะฮะท่านผู้ชมครับที่ มี ประชาชนนั้นนะ อยู่ในพื้นที่ของตำบลท่าดินแดงฮะที่เกิดเหตุการณ์ ริมแม่น้ำน้อยและน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนนะฮะท่านผู้ชมครับ
ยกถุงไปเลย สองอย่างนี้ อืม
เนี่ยฮะ ก็มาดูบรรยากาศกันตรงนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
อืม
นี่ครับท่าน ที่ท่าดินแดงนะท่านนายอำเภอผักไห่นะครับ
นี่ครับ
ก็ลงพื้นที่นะครับ
รถของน้ำท่วมนะฮะท่านผู้ชม
ตรวจสอบที่อำเภอท่า ตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดนครศรีอยุธยาดูบรรยากาศอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมครับ
หมู่บ้านพี่เออะเอเออะไรเนี่ย ยายรู้จักไหม
นี่ครับนี่ที่ตำบลท่าดินแดงฮะอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมีการ
เอก็
ช่วยแจกสิ่งของให้กับบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วม
นี่ก็ลืมถาม ทยอยเข้า
ในตำบลท่าดินแดงแปดหมู่นะฮะท่านผู้ชมครับที่อยู่ริมแม่น้ำน้อยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เติม
บางคนก็ยังคงต้องใช้เรือนะท่านผู้ชมครับ
จิตมากี่คนอ่ะ อ่าอ่า
ต้องใช้เรือนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าน้ำระดับน้ำขึ้นมานะที่เห็นบ้านอยู่ข้างหลังนั่นก็คือน้ำ
อ่าจ้าจ้า จ้า
เอ่ออยู่บนฝั่งนะฮะแต่ว่าอยู่ริมแม่น้ำน้อยก็เลยน้ำท่วมเข้าไปนะฮะ นี่ฮะ
อ่าเท่าไหร่
น้อยก็เลยน้ำท่วมเข้าไป
กี่กล่อง
เชิญดูกับประชาชนนะฮะตรงนี้ฮะที่ผลกระทบความเดือดร้อนจาก
นี่ฮะ ที่ที่ไปแจกตรงนี้คือฝนตกด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับและส่วน
น้ำท่วมนะฮะ อยู่ริมแม่น้ำน้อยฮะอำเภอปะไห่
ระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นนะฮะอยู่ในแม่น้ำน้อย
จังหวัดนครศรีอยุธยาตำบลท่าดินแดงนะ
อ่าตำบลท่าดินแดงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้นายส่งส่ง
อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ส่งให้นายก่อนให้นายมอบเดี๋ยวนายมอบเดี๋ยวนายวางนี่แหละเดี๋ยวให้นายจับ
เนี่ยท่านนายอำเภอนะฮะ ก็เอาข้าวไปแจกให้กับชาวบ้านนะท่านผู้ชมครับ
อ่ะ อ่ะอย่าจองนี่
อืม
มาแล้ว
อ่า
นี่ครับ
หันหน้าค่ะหันหน้าค่ะ
เนี่ยครับฮะ
นี่ฮะชาวบ้านนะฮะที่อยู่ริมแม่น้ำน้อยนะฮะอยู่ในพื้นที่อำเภอผักไห่ตำบลท่าดินแดงนะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตอนนี้ก็เล็งเห็นความสำคัญนะ
โอเคครับ
ดูดู
ท่านผู้ชมครับกับชาวบ้านที่มีผลกระทบ
ปิดยัง
อืม
ความเดือดร้อนตรงนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ
นู่นเขาลอยลันรออยู่นู่นเนี่ยกล่องเอาง่ายๆ
นะ
อ่าอ่า
นี่ดูบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมครับ
อ่า นี่เดี๋ยวเดี๋ยวรับกันนายเดี๋ยวก่อน
อะไรนะงวดอะไรนะฮะ ยายบอกเก้าสองฮะท่านผู้ชมครับไปซื้อเอา ถูกไม่ถูกไม่รู้นะฮะ
ยายให้หวยด้วยนะท่านผู้ชม
น้ำมียังครับ
กล่องกล่องละหนึ่งคน จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหัวเรือหัวเรือ ไม่เป็นไร โย โยม โยม
นี่ครับก็
เดี๋ยวนี้รวมไปเลยแล้วกันนะ
ชาวบ้านก็มารอรับของกันเป็นจำนวนมากนะฮะท่านผู้ชมครับก็รับข้าวน้ำไปฮะจากท่านนายอำเภอนะฮะท่านผู้ชมครับ
บ้านนี้เขาอยู่เยอะ ยกถุงจ้ะ
นะฮะ
บ้านนี้เขาอยู่สิบกว่าคน ลูกหลานนุกมาได้ลูก
นี่ฮะทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลท่าดินแดงนะฮะอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนอกจากนี้อีกหลายพื้นที่นะฮะก็ยังคงถูกน้ำท่วมนะที่มีชาวบ้านอยู่ริม
อันนี้ให้เขาชุดหนึ่ง อ่ะรับเลยรับแล้วก็ถ่าย
ใกล้กับแม่น้ำน้อยนะฮะท่านผู้ชมครับ
หนึ่งกล่องน้ำหนึ่งขวดนะ เดี๋ยวไปบ้านใครอ่ะ
ป้าเก็บของเหนื่อยไหมเนี่ย <laughs> นี่ฮะ ทางในอำเภอก็จะยังคงแจกข้าวแต่นี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายนะ ล็อตสุดท้ายนะครับผมอืม ครับนี่ก็ชาวบ้านก็ขอบคุณทางหน่วยงานทางอำเภอด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงของท่านนายอำเภอหน่อยนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะในอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อ๋อ น้าอยู่นั่นนะครับไม่ต้องมานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวหนูนั่นเองอ่ะ
อันนี้น้ำท่วมคอเลยฮะ
นี่ลึกลึกเลยนะฮะท่านผู้ชม
เออ
ถึงคอเลยฮะท่านผู้ชมครับ
หนูแจก
นึกว่าพื้นเดินได้เนอะ
ให้ให้นะรับเป็นนั่นก่อน
มืดมิดหัวเลย อืม อืม โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปหมู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงนายอำเภอนะฮะท่านผู้ชมครับ
เตรียมถังไว้เลยฮะ ช่วยเหลือกี่กี่หมู่ฮะ
วันนี้นะครับพวกเรากิ่งกาชาดได้ดำเนินการจัดทำข้าวกล่อง สามตำบลนะครับสามตำบล ก็ประมาณสิบห้า สิบหกหมู่บ้าน
ครับ
จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กล่องครับในพื้นที่ตำบลท่าดินแดงตำบลกุดีแล้วก็ตำบลบ้านใหญ่ครับ
ครับตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงฮะ
สถานการณ์น้ำท่วมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับในช่วงนี้ซึ่งเราก็ได้รับเตือนจากทางชลประทานจากระดับจังหวัดว่าทาง น้ำมาจากท้ายเขื่อนอยุธยาเพิ่มขึ้น เราก็เลยต้องเร่งระดมช่วยเหลือกันนะครับในเรื่องของการยกของขึ้นข้างบนด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จะทำข้าวเป็นขวัญกำลังใจ ซึ่งเป็นการระดมทุนจากพื้นที่นะครับ
ครับแล้วไปมองแล้วชาวบ้านอยู่ในน้ำเป็นยังไงบ้างฮะที่ที่บ้านของชาวบ้านนะครับ
คือโดยปกติอำเภอผักไห่ก็ถือว่าน้ำท่วมเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่า เมื่อ ถ้าเรามีการแจ้งเตือนก่อนเนี่ยเขาก็จะเตรียมความพร้อม
ครับ
ส่วนในส่วนของราชการไม่ว่าจะเป็นอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือทางองค์กรปกครองท้องถิ่นก็มีหน้าที่ไปช่วยเหลือยกสิ่งของขึ้นไม่ให้เสียหายซึ่งซึ่งเรื่องนี้ไม่ไม่มีความเสียหายในพื้นที่ของผมเกิดขึ้นนะฮะ
ครับกำชับชาวบ้านยังไงในช่วงน้ำกำลังมาอย่างนี้ฮะ
ก็ให้คอยติดตามสถานการณ์แล้วก็ให้คอยดูเรื่องของ สัตว์ที่มากับน้ำนะครับไม่ว่าเป็นตะขาบเป็นงูเป็นอะไรให้ใช้ความระมัดระวังให้การนำผู้ใหญ่บ้านให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคอยรับฟังการขอความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ครับที่พบปัญหาของชาวบ้านตอนนี้เป็นไงครับ
ยังยังยังไม่ได้พบในในเรื่องอื่นนอกจากว่า ขอแรงในการช่วยยกสิ่งของเท่านั้นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เราได้แก้ปัญหาโดยการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อบตนะครับคอยติดตามขอความช่วยเหลือไปได้ตลอดเวลาครับ
พบบางหลังไหมฮะที่เขาออกมาจากบ้านไม่ได้
คือน้ำบางทีมันก็เหมือนท่วมตัดขาดแต่ว่าทุกคนมีเรือนะฮะไม่มีเลยที่บอกว่าอยู่แล้วออกมาไม่ได้ไม่ไม่มีในในประเด็นเหล่านี้นะครับ
ทุกคนทุกหลังมีเรือหมด
ทุกหลังมีเรือหมดครับ
โอเคครับ
อืมครับนี่ก็เป็นเสียงของท่านนายอำเภอฮะณัฐพลฮะ ชุลพันธ์นะฮะในอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่เห็นความสำคัญแล้วก็ลงมาช่วยเหลืออ่าชาวบ้านที่อ่าถูกน้ำท่วมในบริเวณริมแม่น้ำน้อยนะฮะที่รับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ขณะนี้เขื่อนก็จะมีการระบายน้ำเพิ่มด้วยฮะท่านผู้ชมครับอืมตรงนี้ก็เป็นความน่าเห็นใจนะฮะท่านผู้ชมครับในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็อีกหลายพื้นที่ฮะก็ยังคง พบว่า พื้นที่นั้นนะฮะในพื้นที่การเกษตรฮะยังมี พื้นที่ ที่ปลูกกล้วยที่เป็นอาชีพของชาวบ้านฮะเกิดความเสียหายนะดูภาพกันนะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะเด็กๆก็มาเล่นน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับอ่านี้น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็เอ่อนี่ฮะบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในแถวอำเภอบางบาลวัดตะกรูนะฮะก็อ่าที่ปลูกสวนกล้วยฮะก็เริ่มมีความเสียหายบางส่วนบ้างแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่ากล้วยเนี่ยเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมานะฮะสองกว่าปีสองปีเกือบสามปีเนี่ยน้ำไม่ท่วมเลยก็เกษตรกรเนี่ยก็หันมาปลูกกล้วยนะฮะแล้วก็เสร็จหลังจากนั้นก็ พบว่าปีนี้น้ำมาก็ปลูกไปแล้วทำไงนะฮะก็ไม่รู้ว่าน้ำจะมาก็เลยถูกน้ำท่วมอีกนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะตรงนี้บริเวณแถวตำบลวัดตะกรูอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะท่านผู้ชมครับนี่ครับเนี่ยในพื้นที่นี้ฮะ นี่ครับ ต้นกล้วยหลายต้นเลยฮะที่เกิดความเสียหายนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นการผ่านน้ำลง ทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วประมาณ สองพันไร่นะฮะพันกว่าไร่นะฮะตรงนี้ก็มีการค่อยๆผ่านน้ำเข้าทุ่งนานะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะก็เป็นพื้นที่กว้างเลยฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ เนี่ย อันนี้ก็ที่เห็นไกลๆนั่นคือสุนัขฮะสงสัยออกไปไหนไม่ได้นะฮะก็เลยนั่งดูน้ำนะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับก็เนี่ยครับนี่ต้นกล้วยนะฮะที่กำลังเติบโตฮะแล้วก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยกล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะฮะที่ผลกระทบความเสียหายตอนนี้ก็เริ่มตายแล้วฮะท่านผู้ชมครับ นะฮะอยู่ในพื้นที่อำเภอบางบาลนะแล้วก็ น่าจะมีในพื้นที่อำเภอผักไห่ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับที่กล้วยเนี่ย เริ่มถูกน้ำแล้วใบเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วฮะเริ่มตายตายแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ นะฮะก็เนื่องจากว่าน้ำมาก่อนเนี่ยยังขายไม่ได้ส่วนเครือกล้วยเนี่ยก็ยังอยู่กับต้นเลยฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะยังจมอยู่ในน้ำเลยฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะน้ำมันมานะฮะฝนก็ตกลงมาตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับยังตกลงมาอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะนี่คือบรรยากาศ พื้นที่การเกษตรในพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะแล้วก็เป็นพื้นที่ ที่ชาวบ้านทำเกษตรกรหรือปลูกกล้วยปลูกพริกปลูก เกี่ยวกับพริกแล้วก็ พืชพันธุ์ที่กินได้นะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็สามารถเนี่ยเอามากินได้แต่ก็เสียหายหมดนะฮะตอนนี้ถ้าต้นเตี้ยๆเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ลอยเคว้งคว้างนะฮะท่านผู้ชมครับก็มีอยู่ประมาณแถวนั้นน่าจะอยู่อยู่ประมาณที่ผมเห็นนะเอาเอาเบื้องต้นก่อนนะฮะน่าจะไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยไร่นะฮะท่านผู้ชมครับ อืม เพราะว่าแต่ละบ้านเขาใช้อาชีพตรงนี้ปลูกกล้วยกันนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ขายเลี้ยงประกอบอาชีพแต่ตอนนี้กล้วยก็เริ่มจะตายแล้วบางคนก็ขุดหน่อเอามาเก็บไว้ด้านบนฮะ ถ้าไปซื้อหน่อเขาก็จะแพงอีกฮะท่านผู้ชมครับ บางคนปลูกต้นมะละกอปลูกต้นพริกอะไรฮะมะเขือตายหมดฮะเนี่ยเริ่มเหลืองหมดแล้วฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ครับฮะเนี่ยเนี่ยครับล้มตายมาแล้วนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับก็เป็น พื้นที่ของ ในอำเภอบางบาลแล้วก็อำเภอปากไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่ถูกน้ำท่วมนะฮะแล้วก็หลายคนก็มีผลกระทบความเดือดร้อนนะท่านผู้ชมครับอืมวันนี้ฮะท่านผู้ชมครับทาง กรม ชลประทานนะก็ได้มีการ แจ้งเตือนนะท่านผู้ชมครับ มีการแจ้งเตือน ผู้ที่อยู่พื้นที่ต่ำนะฮะพื้นที่ต่ำนะท่านผู้ชมครับ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง น้ำฮะที่จะมีการระบายน้ำ มาจาก เขื่อนนะฮะที่จังหวัดชัยนาทฮะก็จะระบายลงมาก็อยู่ช่วงเวลาประมาณสักยี่สิบสอง คืนนี้นะฮะก็จะมีการระบายน้ำเพิ่มนะครับก็เป็น สองพันสามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะให้ประชาชนทุกคนนะฮะก็ระมัดระวังหรือเก็บของขึ้นที่สูงด้วยตรงนี้ฮะและทางผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกว่าอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะ ให้ระมัดระวังเตรียมเก็บของขึ้นที่สูงแล้วก็คอยเฝ้าดูความการประชาสัมพันธ์ของทางหน่วยงานด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับข่าวของเราปากท้องสี่ภาคก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ติดตาม ซับสไครบ์ด้วยฮะแล้ววันนี้ก็ เป็นเพียงข่าวสั้นๆแล้วก็มาพูดคุยกับ พี่น้องประชาชน ในในข่าวนี้ด้วยนะฮะปากท้องสี่ภาคกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็มาพบกันใหม่คราวหน้าส่วนผมบัญชาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับไว้พบกันพรุ่งนี้ฮะตอนเย็นนะครับสวัสดีครับข่าวสั้นครับ